หมดยังครับคันนี้หมดยังฮะไปอีกไหม ไม่อีกไปไหมไป
อันนี้อันนี้แล้วสีเหลืองอ่ะพริตตี้จัดเลยตรงนี้ เย้
จริงวันนี้ตอนกลางวันบอสบอกว่าเราเป็นสาวเชียร์เบียร์
มันเต้นบนรถได้อยู่ปะ
มีใครตายวะน่ะ
ได้ไม่มี story
วันนี้เจอบอสตอนเที่ยงบอสบอกว่าเป็นสาวเชียร์เบียร์หรือเปล่า
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยใครกระโดดขนาดนั้นวะน่ะ
นี่นี่
ไม่มีใช่ไหมโอเค
แล้วนะเฮ้ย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 
ขอท่าสามสองนี่
แน่ใจนะว่าไม่มีนี่ยังเห็นยืนอยู่นู่นเลยนะ
ไม่มีไม่มี
ถ้าเขาไม่วิ่งอ่ะแปลว่า ถ้าไม่ตรง แต่ถ้าวิ่งตามรถใช่เหรอ เยสเยสพี่ขอบวะแห่พี่ขอบ เขาซุกเงินมาเยอะนะครับคนนี้นี่มันสองซุกเงินเมียปะนี่
พูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะไอ้หนน ที่กูลำบากโอที
เหมือนแบบอันนี้แบบเหมือนขบวนแห่อะไรบางอย่าง
ซุกเงินเมียเก่ง เมียเก่งแน่นอนรู้สวะ
แล้วต่อตรงนี้นะครับผม
ต่อตรงนี้ไปแล้วค่ะ
สองช่องทางครับรถไอ้นนท์ครับไม่ใช่รถผมครับ
ไม่ได้จะบวชแล้ว
ค่อยๆเข้านะค่อยๆเข้านะเดี๋ยวตกแม
พี่ครับ
เอ้า เฮ้ย
สูงหน้าสูงหน้าสูงหน้า
พรุ่งนี้จะบวชแล้วนะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เวอร์นาเฮ้ยชีต เวอร์นา ว้าย
สวยอ่ะ
แต่งสีอยู่ดิพี่น่ะสีเนี่ยกับสีเนี่ยเอาสีไหน
เขารออีห้อ
สีเนี่ยเหมือนเสื้อ
เข้ากับชุดใหม่
เออสีนี้เข้ากับชุดใหม่ได้ไหม
รอออก
ลองอ่อนกว่านี้ได้ไหมลำ
อ่อนเนาะ
อ่อนกันนี่ก็นี่เลยอ่ะออกขาว
ๆนี่ไงนี่ไงออกขาวๆอ่ะ
สีจะซีดแบบเปล่า
เราใครนี้พอแล้ว
หรือไม่หรือไม่ก็หรือจะเอาแบบเหลืองแบบแลมโบเลยอ่ะ
สาวสาวมอเตอร์โชว์ทำงานค่ะสาวมอเตอร์โชว์ ชุดชุดโคตรเข้าอ่ะ
แบบอันนี้ปะ แล้วแบบสูตรสูตรสูตรหลักเราอ่ะ
ไม่เลือกมันยังไม่มา
เอามอเตอร์โชว์ได้ไหมคะพี่อ้วน
ซัมเม่ซัมเม่รถตัวเองอยู่นี่ซัมเม่
เหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนแบบเหมือนเส้นได้เลยอ่ะ แม็กซิมค่ะแม็กซิมแม็กซิม
ไม่ไม่พี่วิกเตอร์ออกให้พี่
มาซะโอ้โห
บอกไม่ทันแล้วพี่
แม็กซิมค่ะแม็กซิม
ถ้าถ้าอย่างนี้ลองลองเปลี่ยนไอเขาเรียกว่านะตัวตัวชนิดของสีอ่ะ
ล้อไม่ต้องเปลี่ยนนะเป็นแล้ว
ให้บอสมาอย่าง
เออลองเป็นพวก metallic
ล้อไม่ต้องเปลี่ยนนะขอเลยอันนี้ล้อล้อ
เอาไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนอยู่แล้วไม่เปลี่ยนอยู่แล้วผมเอาสีนี้นะ
มันมีอยู่
เออนี่สวยอันนี้อันนี้สวย
อ่ะเลือกละ
แต่เฮียเวอร์เงียบนะ
ไม่ถามความคิดเห็นทุกคนดิไม่ใช่คนเดียว
เอาก็ถามแล้วนี่ไง
ไม่ไม่
อะไรของมึงเนี่ย
บอกพี่เทบอกพี่เทบอกพี่เท
พี่พี่อยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าเราจะเปลี่ยนเปลี่ยนสีกันมันมันแพงไหมอะแค่อยากรู้
เท่าไหร่หมื่นหกพี่หมื่นหก
โอ้ยสบาย สีนี้ไปก่อนก็ได้เราชอบสีนี้ก็ไปก่อนเลยมันต้องเพราะว่ามันต้องดูสีข้างนอกด้วย
เอาสีที่ชอบไปก่อนก็ได้
สีนี้มันหลอกตาใช่
แต่งอะไรได้บ้าง
สวยอ่ะ
แต่งหญิง
แต่งงาน
แต่งลายไหมเพื่อนเอาลายได้ไหมอันเนี้ยเอาลายได้ไหม
มันไม่มีเลยเคสหกเก้า
สวยมาก เยสสวยมาก สาวๆ แอคท่าหน่อยเลย
ข้างในไม่เห็นเลยเลย
เวลาก็ไม่ต้องแต่งเพื่อนไม่ได้ว่าตามไม่จริงสปอยเลอร์ไปหลับ
จะใส่ซะกูรู้
เอาสปอยเลอร์
นี่คืออะไรข้างหน้าคืออะไรเด็กล้างรถเหรอ
เฮ้ย
แด
แดด
ไม่ใช่เดทเราหรือเปล่า
แดะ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 พูดอะไรแบบนี้แดะแดะพูดอะไรเนี่ยแดะไม่ได้ถ้าดาเดอนี่ ไม่เข้าใจแบ็คแบ็คซิมหรอ
ทำไมไม่ไม่มีลายอ่ะพี่ มันแบบมันมีให้ซื้ออยู่อ่ะแต่มันลายไม่ได้อ่ะพี่
เราบอกกูจะแต่งรถบังกันหมดเลยนี่
เค ที เอส
ตอนอันนี้อันนี้ยังไงอ่ะพี่
เค เค หกเก้าสวัสดีครับ
แม็กซิมค่ะ เอาหนึ่งสองพร้อมยังคะ พร้อมยัง เดี๋ยวจะจะถ่ายรูปละ
ทะเบียนแต่ละคันยัดแค่
ทำดี
ยัดแค่
เอาไหนสไปเลอร์ไหน
ว่าสปอยเลอร์ไม่สวยว่ะ
จะพูดเก้า
สปอยเลอร์ต้องใส่ด้วย
อันนี้อันนี้สวยอยู่อันนี้สวยอยู่
ย้อนย้อนย้อนกลับอันหนึ่งที่เพื่อน
อันนี้อันเดิม
ๆโคตร
ไม่ต้องรีบค่ะพี่ตี้ยืนรอได้
ใช่ไม่ไม่รีบค่ะ
เก้าเก้าเท่เหรอ
ประตูมันต้องเป็น
เก้าเก้าพี่
เนี่ยแหละมันต้องเป็น ducktail
พี่ค่ะ
อันนี้เอาเนี่ยแหละ
พิตตี้
ปังปังกลางร่มหน่อยดิ
เอาที่เป็นสปอยเลอร์เพื่อน
เฮ้ยมีพิตตี้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะพิตตี้ พิตตี้
เจ๊กูมองไม่เห็นรถหมดเลยเนี่ย
มันมันจะได้เข้ากับชุดกับหมวก
เขามีเขาไม่ได้ยืนข้างๆนี่ขึ้นไปอยู่บนรถกัน
มันไม่ได้เท่านี้ตัว
เอออันนี้แหละ
เฮ้ยพีเตอร์
ไอ้ลำซ้ายเอเนี่ยเนี่ยเนี่ย
พี่ส่งกาชาไปแล้วอ่ะแม่งเด้งไปปะวะพี่ไม่แน่ใจตอนเด้งสุดท้าย
ที่เหยียบโมโจเลยครับมึงเห็นปะ
อ๋อโอเคโอเคได้
เห็นไหมเป๊ะอย่างเป๊ะ
เหมือนมาก
บอกแล้วอย่างเป๊ะ
เออปังเหมือนมากปัง
ไม่ใช่ดิเพื่อน
กลางร่มเนียน
ต้องได้ละรอบเนี้ยกรุงเทพต้องมาละ
หลำบอกแล้วใช่ไหมบอกแล้วใช่ไหม
ได้พี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
บอกให้มาเฉพาะที่จำเป็นเห็นไหม
มันไม่รู้จะถ่ายทำไมเพราะไม่ไม่เห็นรถเลยนะ
ข้างหลังเปลี่ยนเป็นอันนี้ปะ
อันนี้ไม่เห็นรถเลยนะ
มันออก
ต้องยังไงวะถ่ายยังไงวะเอาแบบยืนข้างๆได้ไหมยืนข้างๆได้ไหม
ยืนข้าง
หน่อยให้เห็นรถหน่อย
ยืนข้างๆไหมเรา
ดูด้านข้างดูด้านข้างเอาไงอันไหน
สีเหลืองหรือสีดำ
ให้เขาแต่งเสร็จก่อนก็ได้
ทำไมมันต้องหมุนก่อนด้วยเอาดำไหม
อยากจะกระทืบไปหัวขาวที่ลงลงมาจาก
ดำดำ
อะไรหนูเป็นพิตตี้แน่เลย
ดำแล้วดำแล้วดำแล้วผมดำแล้วพี่
ไปหน้าขาวสวยอยู่
อืม
ท่ออะพี่ท่ออะ
เอ้ยเดี๋ยวรอเราออกไปแล้วเราก็ไปยืนเรียงกันก็ได้
หนูได้
อย่างนั้นดีกว่า
นะ
พี่ว่า เออยืนเรียงกันดีกว่าตรงนี้
เนี่ยท่อเดิม
มั่วตัวหนงมันมั่วตัวหนึ่งไปหมดแล้ว
หนูว่าหนูได้
หนูก็ได้
หนูได้
ไม่ต่าง
สวัสดี
สี
ชอบปกติไหม
สีดำก็ได้
โอ้
ดำก็ได้
ไกล
ดำดีกว่ามันออก
ดำก็ได้ถ้ามันแต่งฟรีก็ก็เอาดำ
ได้พี่
เอาได้เลยไหมอ่ะ
ปี
ใครบอกหูดังหูทำไมเสียงดังจังเลยอ่ะ เสียงดังมากเลยอ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้
เอาเอาไอ้นี่ป่ะ ไอ้ดำๆตรงล้อหน้าเนี่ยป่ะ
เอาเอาเอา
เจ็ดเคกระจกสีสีเดียวกับสีเดียวกับสีรถเลย
นั่นแหละพี่ น่าจะได้แล้วแหละพี่
เจ็ดเคเจ๋งว่ะ
ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นอะไรเลย
ข้างหน้า
ไม่เห็นอะไรเลย
ด้วยอ่ะ ไม่เห็นว่าใครขับเลยอ่ะ
คนนี้ใครอ่ะ
เชี่ย
คะสิริเองไงคะสิริสิริพิตตี้ค่ะพิตตี้มอเตอร์โชว์ค่ะพิตตี้พิตตี้
กลางให้บอสผมเหรอครับ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่พิตตี้มอเตอร์โชว์ค่ะมอเตอร์โชว์
ใช่มันจะโชว์
อุ่นอุ่นอุ่น
ได้พี่
บอกบอก
นี่แบบ
โคตรโคตรวัยรุ่นกำลังสร้างเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยโหทรงโคตรได้เลย
อ๋อ
ค่ะ
เดิมแม่งสวย
เสียเขา
เสียคะ
ใช่สวยกว่าปะ
สวยว่ะ
เนี่ยเนี่ย
พี่พี่ลองเปิดประตู
พิตตี้ค่ะพิตตี้พิตตี้มอเตอร์โชว์
ดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้
แล้วก็อันนี้
เบาะเดิมมันดูใส่ดีกว่าใส่ดีกว่าใส่ดีกว่า
ใช่
ไหนวะเปลี่ยนที่ไหนแล้ว
มา
ว่าไงคะ
ทำอะไรอ่ะ
เขาแก้ก็ได้พี่
เอ้ยแต่ข้างหน้า
นะครับมันไม่ติด
เจิมรถ
มันมีเยอะด้วย มันไม่ติด
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราถ่ายถ่ายน้องมันนี่ถ่ายรูป
กลางร่มทำไม
กลางร่มในที่ร่มหัวล้านนะ
มันไม่มีอะไรให้แต่งแล้ว
ซ้อม
ไม่ได้ว่ะ
ซับหัวร้านอ่ะ
อันนี้แม็กของแม็กของแลมโบแลมโบกินี่วะเนี่ย บี เอส เนี่ย
ถนนไม่เชื่อหรอว่าหัวล้าน
โอ้โหเท่ว่ะเท่กันหมดเลยอะ
ซ้อมกันหนึ่งเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงซ้อม
เออ
อันนี้อันนี้กระจกกระจก กระจกดำนะผมเอากระจกดำนะ
นี่
เจ๊
ขับมาเปิดประตูอย่างนี้เลย ใครชนบานละห้าล้าน
ขอนั่งสักทีได้ไหม
ไอ้สิลองขึ้นดิ
เท่ว่ะ
เออ
หนุนอะ
ขอดูภายใน
มันมีห้าประตูนะเนี่ยคูรุตนี่ก็คือแบบเป็นคันนี้เลยนะ
ประตูหลังด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เป็นเป็นห้า
ลงรูปอยู่ลงรูปอยู่
<laughs>
ไม่ต้องไม่ต้องนั่งแล้วสองคน
สีโคตรเด่นเลยอันนี้มันโครมทับได้ปะ
โคมมันจะ
จะเอาโคมเลยมันจะ
ไม่สวยอ่ะ
เออคุณรู้เขาไม่ทำโคม รู้ทำไม
คนข้างในเห็นไหมคะเนี่ยข้างนอก
สองมันเยอะจังวะ
เห็นค่ะ
ดูฟิล์มดำ
ผมขอลองนั่งทีนึง
ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
อืมขอพิง
เดี๋ยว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 
มีตุ๊กตาด้วยนะมีตุ๊กตาด้วยนะ
เฮ้ย
ตาน่ารัก
จะเป็นซูกระตา
เฮ้ยมีตุ๊กตาด้วย
น่ารักน่ารัก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เคียวนี่ไอ้เคียวตัวนี้ตัวเมื่อกี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เคียวเคียวเคียวเมื่อกี้
เคียวเคียว
ผมหาไม่ผมมองไม่เห็นอ่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้อันนี้
อันนี้
อันนี้อันนี้เออ
หนึ่งเขียนสคริปต์เป็นตุ๊กตารูปบอสพาโบครับ
คนน่ารักเลย
ข้างในข้างในสีอะไรข้างในสีอะไร
พี่เตอร์ข้างในสีอะไรดีพี่
สีแดงดิ
ลงลงก่อนได้ปะ
สีเหลือง
ไอเสียบเสียบลงได้ปะหาไม่เจอ
มีเคียวด้วยโยมทูตอ่ะ
อุ้ยมีลายน่ะ
ไหนไหน
สีแดง
เลือกใหม่
สีเหลือง
เหลือง
แดงแดงแดง
อันนี้เหลือง
แดงแดง
แดงหรูอ่ะปะ
เนี่ยแดง
แดงแดงหรู
อ่ะแดงนะผมเอาแดงนะ
แดงแดง
มีมีแดงมีมีแดงเลือดหมูกว่านี้นิดนึงไหมเออ
เนี่ยพี่แดง
ดีดี
เออ
อันนี้อะไรที่แต่งเยอะมากเลยเนาะ
ของแต่งเยอะปะ
ชอบยมทูตว่ะเจ๋งว่ะ
เออ
เออชอบตุ๊กตาหน้ารถ
ไหนยมทูตอ่ะ
ตรงกลาง
อยากไปนั่งมอง
ตรงกลางหน้ารถนี่ไง
นึง ขอเข้าไปนั่งมองหน่อย
มีมันทง
ตุ๊กตาหน้ารถหลับไปไหนอ่ะ
อ๋อไม่อยู่ครับ
รับบทเป็นลูก
เอ้ยแต่มันมองไม่เห็นข้างหน้า
อยากได้กระเป๋าจากพาวเวอร์
นั่งตรงพี่หนุนเหรอ
เนี่ยน่าจะหมดละของแต่ง
เลยคำตอบที่น่ารักที่สุดของน้อง
เอ้า
โอ้โอ้โอ้เออ
พี่ตาทำไมอ่ะ
แรงแรงแรงเกินแรงจัดแรง
คือขยับไม่ได้ยินเสียง
พุ่งอยู่นะ
เฮ้ย
เออน่ะ
จัด
เนี่ยพี่เนี่ยประมาณเนี้ยใคร
ขอเติมน้ำมัน
เท่นะ
เสร็จยัง
เติมมีเติมเสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
มามาเก็บตังค์มาทั้งหมดเลย
ได้ได้ดูดิดูดิ
ไฟฟ้าค่ะ
พี่ผมขอดู
ข้างในสวยว่ะ
เราจอจอเครื่องเติมแก๊สได้ไหม
อันนี้อันนี้โอเลย
กระจกข้างหน้ามันไม่ดำเหรอ
กระจกหน้ามันปรับดำไม่ได้
รวยรวยเฮงเฮง
ใช่
ตำรวจไม่
เทโพเทโพ
ใช่เท่โหโคตรแบบโคตรเฟี้ยว
คืนนะ หลังเที่ยงคืนค่อยให้นะ
เอด้า
ครับ
ลามลามกิฟตัง
บอสถามแล้วทะเบียนบอสอ่ะ
ข้างหลังเป็นบอส เออมันไม่ดำหรือเปล่าคะ
เออว่ะใช่นั่นแหละ
เค เอส หกเก้า
ทะเบียนบอสอ่ะ
เฮ้ย
ทะเบียนบอสต้องหมูแพนด้าเลยค่ะ
เออว่ะ
มันมีลายสติกเกอร์ปะ
มันไม่ขึ้น
สติกเกอร์ไม่ติดหรอ
มั้งหรือเปล่า
ไม่ติดหรือไม่มีให้ติด
ไม่ติด
แล้วมันไม่ติด
เชียร์ภายในยังสวยอ่ะ
ขอลองนั่งก่อนได้ไหมคนที่เอ้าขอขอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมันมันบังทะเบียนได้ เอาดิ
ไม่เอา เปลี่ยน
เอาไม่ได้เหรอครับไม่ได้
ทะเบียนมันใส่ได้สูงสุด
เอา เอา
แล้วมันจะไปเอาทะเบียนจ่ายค่าทะเบียนมาทำไม
มึงจะจ่ายทะเบียนค่าหนึ่งล้าน
ไม่ได้เปลี่ยนค่าทะเบียนทำไมอะไรเงี้ยน่ะ
ทำไม
ล้านหนึ่งเลยนะมึงจะบังทะเบียน
ทำไมกระเป๋าทะลุอ่ะ
ป้าทำไมสติกเกอร์มันไม่ติดอะครับป้า
มันมันใส่ตัวอักษรได้กี่
ใส่ไม่ได้สติ๊กเกอร์ใส่ไม่ได้
อ้าวทำไม
ตัวอักษรอะไรอ่ะ
พี่ขอลองดิพี่
ไม่ใช่
ของทะเบียนนะมันใส่ได้สูงสุดกี่ตัวอักษร
ลองดิ
อันนี้มันรถหุ้มเกาะนะ น่าจะสาม
รวมเลขด้วยไหมสามเองเหรอ
คือทั้งหมดมันประมาณเจ็ด digit มั้ง
เนี่ยตรงโครงล้อเอาสีขาวใส่เขานี่ป่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเอาแบบเนี้ยลำเนี่ยใส่ขาวไปนิดนึงอ่ะ
อื้อหือสวย
ใส่อะไรอะใส่
นี่นี่เห็นป่ะ
มาก
ไม่ไม่ไม่เห็นเห็นสีล้อป่ะเห็นสีล้อป่ะเห็นตรงโครงเหล็กตรงล้อป่ะเห็นป่ะ
ได้ได้ได้เอาดิ
เออเนี่ยเอาไม่เอามาสามหมื่น
บ่อนุ่มไหมคะบ่อนุ่มไหม
ขอพี่วิกเตอร์ดิขอพี่วิกเตอร์ดิ
ปีเตอร์ปีเตอร์ขอสามหมื่นครับมันจะจะเป็นอุรุต
เอาทำตัวให้ว่าเอาไหมาให้ผมก็ได้เอ้ยเอาให้เอาเตอร์ไปฝากตังค์ก่อนไปฝากตังค์ก่อนไปฝากตังค์ก่อน
เอาใครใครจะเอาใครจะเอา
ผม
ไม่ให้ก่อน
ใครจะเอา
ขอดูแป๊บขอดูแป๊บ
ใครขยับวะ
เอา เอาตังค์ไปฝากเคลียร์ตัวให้เรียบร้อย
รถครอบครัว
เก้าห้า
อันนี้ไม่ได้ขอลองลองด้วย ของแต่งแพงปะ
นั่งไปแคมปิ้ง
เหี้ยเครื่องล้านกว่า
คันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
เค เอส
เฮ้ยรถประมูลอ่ะพี่ตาร์ทรถประมูลอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันสั่นมามันสั่นอ่ะ
ผมขอประมูลได้ไหมคันเนี้ย
โอ้ย
ไม่ได้ยินอะไรเลยฮะขยับปากอะไรครับเนี่ย
เจ๊สีดำสวย
ตีเอาไงอ่ะ เอาไงกับพี่เดนดีวะซี
เออเราต้องเปลี่ยนฟิล์มไหมล่ะ ฟิล์มดำอะเอาฟิล์ม
ฟิล์มมันดำได้แค่นี้
เราแล้วข้างหน้ามันทึบไม่ได้หรอ
ข้างก็ดำได้แค่นี้เหรอ
ใช่มันดำได้แค่นี้พี่
มันทึบ
ครับพี่
เอาทึบทึบเท่
เชดเชด
เหนือไม่แต่งมั่วซั่วนะไอเหนือ
ไม่แต่งไม่แต่งด้วยเฉยเฮ้ย
ถ้ามันแต่งก็ต่างวันนะ
ฟิล์มฟิล์ม
ไอ้หล่ำไม่ใส่ไม่ใส่คาร์บอน
ฟิล์ม ฟิล์มหรือเปล่า
ไม่ฟิล์มเราได้แค่นี้
หน้าเข็มปัดอ่ะมันเข้ามาดูดิ
ยี่สิบสามจุดยี่สิบสามล้านสองแสนห้าหมื่นบาทถ้วนค่ะ
เอาเลยเอาเลยไม่
ยี่สิบสามล้านสองแสนห้าหมื่นบาทถ้วน
ส่งรถหลังรีเที่ยงคืนนะครับ
ส่งรถหลังรีเที่ยงคืน
ส่งค่ารถน่ะเหรอฮะ
นนนนแป๊บนึงขอขอดูขอดูสีขอดูสีตรงโครงเหล็กก่อน
ดูดีสวยอะเธอมันสวยแบบสวยละมุนอะ
เฮ้ย แต่นั่งได้สีนี่ก็
โอเคครับ
สุดยอดนะพี่ชอบมาก
ได้เอาแค่นี้ครับพี่
เย้ไอ้เหี้ยแดงแดงไปหมดข้างใน
ตั้งคืนเลย
ไม่ผมขอขอขอดูหน่อยป้าผมอยากดูภายภายในอ่ะป้าแต่งเครื่องอ่ะ
แต่งบอกไปไม่บอกจะติดพี่บิ๊กเตือนหน่อยนะบอกอ่ะ
มันทะเบียนเลขซ้ำไม่ได้ครับ ใช่
เย็ดเค
เฮ้ยพี่วิกเตอร์เอาโหลดออกได้ไหมพี่เครื่องแต่งข้างในอะครับ
ได้
ประมูลแล้วค่ะ ประมูลแล้วประมูลแล้ว
ไม่โหลดต่ำดีแล้วเพื่อน
ประมูลแล้วเรียบร้อย
โหลดต่ำดีแล้วเพื่อน
เผื่อมันไต่ไม่ได้อะ
ไม่สุดท้ายรถที่ไต่ไม่ได้
สูงขนาด
ใส่ก็คือใส่ไต่ไม่ได้เหมือนกันเพื่อน
ได้ได้ได้ครับได้
จะต่ำมาดีอยู่แล้วเพื่อนก่อนดน
อ่ะงั้นไม่แก้นะ
แน่ใจนะเหนือ
เนี่ยพอใส่พอใส่
ทีเดียวนะ
ไอ้สีขาวใส่ตรงล้อแม็กแล้วโคตรสวย
เออแน่ใจมึงไปลองสิไปลองไอเซนโตโน่ดิ
ก็มีเวลาถึงเที่ยงคืนใช่ไหมวิกเตอร์ให้ไปลองก่อนไหม
ขอไปลองได้ไหมพี่อยากรู้ว่ามันไต่ได้หรือไม่ได้
เออ
ส่งทีเดียวครับเที่ยงคืน
ก็คือเป็นอ๋อแต่งเสร็จไปลองไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับก็คือส่งเที่ยงคืนเสร็จปุ๊บก็ส่งแล้วส่งเลยครับ
อ๋อคือแต่งตรงนี้แล้วก็ไปแต่งแล้วแต่งเลย
ใช่
เฉีย
ก็มีสิบห้าล้านยี่สิบล้านค่ะ เอ่ออาสามสามสิบห้า
ได้ทำหน้าที่ค่ะ
เอาเลยฮะพิตตี้เต็มที่เลยครับ
จำไม่ได้แล้วอ่ะ
คุณคุณว่าแต่ง
เสียงรถมัน มียี่สิบห้า
โอ้เมียม
มาดิครับ
มียี่สิบห้าสิบห้ายี่สิบค่ะจำชื่อรถไม่ได้ละ
ดีค่ะโซ
ถามสิ
พี่วิกเตอร์มันไต่ได้ไหมครับ
ซอสวัสดีค่ะ
แย่
ป้ามันไต่ได้ไหมครับป้า
รถสวยดีนะ
ขอไปลองได้ไหมครับ
ตีสวยกว่าค่ะ ขอบคุณค่ะ
พิตตี้
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่คือเป็นพิตตี้กันเหรอเนี่ย พิตตี้ค่ะ
ถ้าขอมาแต่งมาแก้แต่ง
โอ้
ได้ไหมครับ
นี่ขอคนที่เรา
แบบนี้เลยเนี่ยล้อแบบนี้เลยตัวโชว์อะ
อะไร
จะแต่งจะแต่งแค่เฉพาะโหลดใช่ไหมเฉพาะโหลดใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แล้วเปิดเปิดหน้าเอาเนาะเต้
เป็นพิตตี้ได้หรือเปล่า
ไอ้พี่หน้าบังหนู
บังน้อง
เอ๊
เป็นไงพี่ตั๊ดหนูได้ไหมหนูว่าหนูได้
ถ้าไต่ไม่ได้
หนูว่าหนูได้
ไต่ไม่ได้อยู่ดีนะ
ออกจะเหมาะ
พอโหลดมันก็ไต่ไต่
แบบนี้
โหลดมันจะโหลดมันจะช่วยเกาะถนน
แบบหนูนี่
พี่ปีเตอร์
ใช่ช่วยเลี้ยวกับเกาะถนน
แอคให้ดูแป๊บนึง
ไต่เลยโดน
ออกออกน้ำตาลน้ำตาลไปก่อนนะ
เออ ก็จะมีร่มสีอื่นเนาะ
เอาจริงนะ คันเนี้ยก็เหมาะกับแก๊งเนี้ยแหละ
อืม
เออ
รถแต่ละแก๊งก็คือเหมาะกับเขาหมดเลยอะงง
แบบว่ารถนี้
เหมือนวางมาแล้วอะ
นะ เออ
ก็บอกแล้วว่าเขา
คันนู้นก็เหมาะกับ
ใครใครเอาเด็กขึ้นบนรถอะเอาลงหน่อยครับ
อะไร
เด็กนั่งบนรถอะใครก็ได้ลูกลูกเต้าหลานใครเอาลงหน่อย
เดี๋ยวจะวิ่งมา
แต่ซูเปอร์คือเขาแต่งจะบอกว่าเจ๊ปื้มเขาที่เขาแต่งมาได้แบบโคตรหล่อขนาดนี้คือแบบเขาคนนี้โคตรหล่อ
จริงๆซูเปอร์หล่อสุด
เหมือนผู้ชายสุขุมเลยอ่ะ ผู้ชายสุขุมหล่อๆอ่ะ
อ่ะ
อนาคตแลมโบต้องมีมอทท่อมาก
หลับยืนกลางเลยค่ะบอส
ๆนะเจี๊ยบ
เจ๊เจ๊เห็นหล่นหรือเปล่า
เอออนาคตแบบต้องแบบมอดแลมโบน้อยมอดมอทท่อมาน้อย
มันก็อย่าขึ้นหน้าไปนิดนึงมันจะได้เห็นทั้งหมด
ตี้คะทำหน้าที่ค่ะไอ้ไม่เห็นหล่นนะนี่เอาใหม่เลย
ไปอ่ะ
ยืนบนรถเลยเหรอ
ขออนุญาตแอคนะครับผม หลับไปข้างหน้าหน่อย
ลำทำไมลำไม่ทำไมลำเห็นแค่นั้นนะลำไม่ลำเอียงอ่ะไม่ลำไม่ยืนข้างหน้าไปแล้วลำเออ
ไม่ให้เป็นเรานะบอสอ่ะ
โอ้โหเห็นลี
ถ่ายรูปไม่ติดไม่ให้เป็นบอส
พี่เอด้าหันหน้าคือแบบถ่ายรูปแบบไม่ไม่มีอะไรใครสวยเลยสักคนอ่ะ
อารมณ์ว่าเจ้าของรูปรอดอ่ะ
เออ อันนี้คือจริงลีอาคือหน้าพี่เอด้า
อันนั้น
ทำไมอะเสียบว่าพี่หนนเห็นอย่างละนิดอย่างละหน่อย
โอ้ยอะไรอ่ะ
โอ้โห
ติดที่หน้าของประมูลคันนี้
เอาถ่ายใหม่ไม่ได้หรอนี่
เอาเร็วพิตตี้มา เดี๋ยวให้คนอื่นถ่ายรูปให้กัน
นั่นนั่นนั่นมาเสียถ่ายให้หน่อยเสียถ่ายให้หน่อย เอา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 เด็กข้างหลังออกไปหน่อยดิ
ใครคะ
เอาเด็กข้างหลังออกไปหน่อยดิ
พี่ปีเตอร์พี่ปีเตอร์ พี่เอาตรงนี้ได้ป่ะเอาแบบ
พี่ หนูรถแยกเซ็นเตอร์แล้วเห็นปะดูดู
พี่เห็นฝากระโปรงป่ะ
จริงจริงจริง
มัน เอา
เอาจริงป่ะเอาจริงป่ะแม่งบังรถ
ตอนเนี้ยเหรอ
เออช่างมันเถอะ
ช่างมัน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 
อันนี้อันนี้ออกจะซ้อนแสงหนึ่งไม่เห็นตรง
ดูรถหน่อยเนี่ย
เอาจริงไม่คือ
มันก็สะท้อนนิดนึงแต่
ไม่รู้แล้วเป็นรถอะไรตอนเนี้ย
พี่ว่าเอาเอาด้านด้านไปก็ได้นะ
โอ้โห
อ้าวยังไงอ่ะ หาภาพก่อน
ด้านไปเลย แต่สีเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนใหม่ทีหลังก็ได้มันหมื่นหกเอง
สองสาม
อ๋อแล้วผมว่าเนี่ยแหละแต่งเนี่ยสุดหล่อ
เออ พี่ว่าสวย
เออ
ที่สุด
ทำไมเสียงขนาดนั้น
เอาเด็กข้างหลังไปออกเอาเด็ก
ทำไมแสง
เลยอ่ะ
ทำไมแสงแฟดมันขนาดนั้น
ตัดต่อให้มองออกไปให้หน่อยค่ะ
ทำไมอ่ะ
มันช่างจ้าซะเหลือเกิน
ไม่เอาไม่สวยไม่สวย
นี่นี่ให้เด็กค่ะเจ๊หมอถ่าย
ไม่ ดูดิ
เฮ้ยเฮ้ย
ต้องยืนข้างๆหรือเปล่า ไม่มันต้องยืนข้างๆรถหรือเปล่า
จริงมันต้องข้างๆ
บังหน้ารถอ่ะ
เออมันบังหน้ารถ
เออบังหน้ารถตกลงจะถ่ายคนหรือถ่ายรถ
โอเค
ถ่ายคน
อ่ามา
โอเคหนูไป
เราต้องออกไปดูก่อนว่าข้างนอกมันเป็นสียังไง
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงแป๊บนึงค่ะช่างกล้อง
ได้เลย
ห้าแป๊บ
โอเค
พี่ปัง
โอเค
พี่ขอตังค์สามพันห้าดิพี่
พร้อม
ขอตังค์สามพันห้า
พร้อมค่ะ
เจชุดท่าเจมันไม่พิตตี้เอาซะเหรอถ้าเจเหมือนเด็กที่ไหนก็ไม่รู้นะ
เอาเลยค่ะ
ทำไมพิตตี้ตั้งแต่รองเท้าหนูแล้วล่ะเอาไปเนี่ยดูทำ
พิตตี้งานไหนนี่ทำผ้าใบนี่
ปังมาเลยค่ะ
ลีอารองเท้าแตะใครจะไป
ปังถือร่มถือร่ม
ปังหันมา
ปังถือร่ม
ปังหันมา
โอ้โห
อ่ะใครอยากถ่ายรูปกับพิตตี้เชิญได้นะคะลูกละห้าร้อยห้าร้อย มีผัวไม่ผัวใครอยากถ่ายรูปกับรถนะคะรูปละพันรูปละพัน
พี่เท่าไหร่นะคะหนูอยากได้หมูปิ้ง
แต่ชอบตุ๊กตาหน้ารถอ่ะเคียว
ไปพวกเรากลับ
ไป
บอกเลยค่ะ ถ่ายถ่ายคู่กับพี่ตี้รูปละห้าร้อยห้าร้อย
เราไปซื้อข้าวก่อน
ขอบคุณค่ะ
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 เก็บเลย
ค่ะ
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.